หนึ่งสิ่งที่คุณธนกรได้mention ถึงนะครับ ก็คือ การประเมิน carbon footprint ของตนเองนะครับ เราเองมีมีใครอยากทราบไหมครับว่าแต่ละวันของทุกท่านนะครับที่ที่เดินทางทานอาหารอย่างเงี้ยครับ ใช้คาร์บอนไดออกไซด์กี่กิโลต่อวันครับ ทาง HITAP นะครับก็ได้พัฒนาเกมนี้นะครับ ชื่อว่าเกมว่า Carbon Quest นะครับ ขอเรียนเชิญคุณ Yin May Tun แล้วก็คุณวิลาสินีสำเนียงนะครับ มาช่วยให้คำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมนี้ครับ ขอเรียนเชิญครับ
อ่าสวัสดีค่ะอ่าสวัสดีทุกคนค่ะ ชื่อลิลลี่นะคะ เป็นผู้ช่วยวิจัยของ HITAP ค่ะอ่าลี่ไม่ใช่คนไทยนะคะ แต่เดี๋ยวพูดพยายามพูดภาษาไทยให้ทุกคนฟัง ถ้าเกิดว่าพูดไม่ชัดหรือไม่เข้าใจก็ถามทีมงานได้เลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวิลาสินีสำเนียงนะคะ เป็นนักวิจัยของ HITAP นะคะ ก็วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะคะ มาเล่นเกม Carbon Quest ด้วยกันนะคะ รบกวนทุกท่านหยิบมือถือขึ้นมานะคะ แล้วก็สแกนตัว คิว อาร์ Code ค่ะ ตัว คิว อาร์ Code นี้จะลิงก์ไปที่เกมต่างๆในมือถือของท่านนะคะ
อันนี้นะคะก็ก็เป็นเกมที่จะให้ทุกคนรู้จัก Carbon Footprint ในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่าเอ่อแต่ละคนเนี่ยเอ่อทำกิจกรรมหลายอย่างในชีวิตประจำวันเนาะแต่เราอาจจะไม่ได้นึกถึง Carbon Footprint แล้วเกมเนี่ยทีมเราก็พัฒนามาเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ได้ออกมาเล่นในเอ่อ Thailand Research Expo ปีที่แล้วด้วยเอ่อซึ่งปีนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะคะที่เราเอาเกมมาเล่น ค่ะ
ค่ะ หากท่านไหนไม่สามารถเอ่อเข้าถึงเกมได้ยกมือได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางทีมงานจะช่วยเอ่อเหลือให้เข้าเกมได้ค่ะ เข้าได้เลยค่ะ ตอนนี้ใครยังเข้าไม่ถึงเกมไหมคะ
เออต้องต้องรอนิดนึงนะคะ เกมจะโหลดช้านิดนึงค่ะ
ค่ะก็เป็นเอ่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเผื่อท่านใดที่สนใจเกมของเรานะคะ สามารถแชร์ลิงก์ให้กับเอ่อครอบครัวหรือคนที่เราต้องการที่จะให้เขาอะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคำนวณ carbon footprint ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กๆในโรงเรียนหรือสถานพยาบาลหรือเอ่อหน่วยงานต่างๆที่ท่านได้สังกัดอยู่นะคะเราก็อยากจะให้ทุกท่านได้ลองคำนวณ carbon footprint ในชีวิตประจำวันของท่าน โดย กิจกรรมทั้งหมดนะคะก็จะรวมตลอดระยะเวลาหนึ่งวันของท่านเลยค่ะที่เราได้ใช้ชีวิตใช้เอ่อเดินทางทำงานทานอาหาร การนอนหลับพักผ่อนรวมถึงการทิ้งขยะในชีวิตประจำวันค่ะ
อันนี้เอ่อตั้งได้ได้เข้าเอ่อ แต่เอ้ยทำไมเมาส์ไม่ไป โอ้โอ้
อ่า
เมาส์ไม่ไปอ่ะ อ๋อได้ละได้ละ
โอเค
อ่าอันนี้นะคะ
อ่า
เกมก็จะมาเป็น storyboard ก่อนนะคะ เหมือนคนกำลังเดินทางมาจากที่ทำงานนะแล้วเออคุณก็ดาวน์โหลดเกมเกมนั้นขึ้นมานะคะ แล้วพอกดเล่นน่ะ ก็เอ๊ะกดไปได้ไหม ช้ามากเลย
ค่ะ ตัวตัวเกมนะคะก็จะเล่าเรื่องราวนะคะ ว่าตอนนี้ท่านกำลังเดินอยู่ที่บนถนนเนาะแล้ว พอเรากด continue ปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ไม่ทราบว่าใครถึง process นี้แล้วหรือยังคะ
เออ กดกดหนูกดไม่ได้อะ เออกดให้
อ่ะ โอเคนะคะ
โอเคงั้นก็กดไปเลยได้
ก็ เดี๋ยวรบกวน กด continue ต่อไปนะคะ เพื่อจะได้เห็นเรื่องราวเนาะว่า อ่าทันใดนั้นนะคะ ก็มีบางอย่างเกิดขึ้นเนาะเรากำลังเล่นเกมกันอยู่เงี้ยอ่ะแล้วปรากฏว่า อะไรโผล่ออกมาเอ่ยพี่หมีโผล่ออกมาใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นคือเราโดนโยนเข้าไปในรถตู้เหรอนี่เราโดนโดนลักพาตัวใช่ไหมอ่าจากนั้นทุกอย่างก็มืดสนิทใช่ไหมคะ พอมืดสนิทแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะกด tap to continue ค่ะ ก่อนที่จะไปถึงเอ่อ
ใส่ชื่อ
เรื่องราวต่อไปนะคะรบกวนทุกท่านนะคะ ได้กรอกชื่อเพศเนาะแล้วก็เป็น อาชีพของเรานะคะ ลงไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยว หลังจากที่เราเล่นเกมอะค่ะเราจะมีคะแนนหรือมีเอ่อ rank board เนาะเพื่อจะดูว่า carbon footprint ของแต่ละท่านเป็นลำดับที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราจะสามารถเลือก character ได้ด้วยค่ะเป็นผู้หญิงหรือเอ่อผู้ชายหรือว่าผมเขียวอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าความชอบของเรานะคะ
นะคะก็เดี๋ยวพี่มีก็จะถามว่าเอ้ยทำไมรู้ไหมว่าทำไมเราโดนพาลักพาตัวมานะคะก็เดี๋ยวพี่มีก็บอกว่าเออเพราะว่าเนี่ยเออคนอะทำปล่อยแก๊สคาร์บอนเยอะเกินไปนะคะจากกิจกรรมที่ทำอยู่ทุกวันเดี๋ยวเออมิสเตอร์แบร์เลยก็จะสอนให้ทุกคนนะคะวิธีที่จะทำให้ carbon footprint น้อยลงอืมแล้วเดี๋ยวให้เดี๋ยวมิสเตอร์แบร์ก็จะให้ทุกคนเนี่ยเล่นเอ่อถามคำถามแล้วก็ตอบด้วยถ้าเกิดว่าเราตอบได้ เอ่อหมดแล้วก็ได้ carbon footprint ที่น้อยเนี่ยเราก็จะได้ออกจากเกมนะคะ ถ้าไม่ได้ก็จะโดนลงโทษนะคะ
ค่ะ
ก็
Continue
tap ไปเลยค่ะ อ่าอันนี้เขาก็จะมาสอนวิธีที่จะช่วยลด carbon footprint นะคะ อืมงั้นเดี๋ยวมาลองเล่น quiz กันนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเห็นเป็นแต่ละชั้นตอนนะเอ่อก็ ดับแรกก็จะเป็นดับอาบน้ำนะคะ กดไปได้เลยค่ะอ่าปกติเราเราใช้เวลากี่นาทีอาบน้ำคะเราก็เอ่อคลิกไปได้เลยค่ะ สมมติว่าอ่าใช้สิบนาทีก็กดไปสิบนาทีเลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นระยะเวลาที่ทุกท่านอาบน้ำนะคะ เราก็สามารถกรอกตามความเป็นจริงเลย เพื่อเราจะได้สะท้อนถึงตัว carbon footprint ของของตัวเราจริงๆเนาะที่มันเกิดขึ้นนะคะ โอเค
ใครที่ที่อาบน้ำนานก็ลงตามจริงนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ในตัวอย่างเนาะเราอาบน้ำกันที่ สิบ นาที คราวนี้พอตัวการคำนวณนะคะ ที่คุณธนกรได้ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่เนาะว่าเราคำนวณ carbon footprint ยังไงใช่ไหมคะ ปรากฏว่าการอาบน้ำสิบนาทีเนี่ยค่ะ ปล่อยก๊าซคาร์บอนอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง กิโลกรัมค่ะอ่าต่อไปเราจะเป็นด่านต่อไปนะคะ จะเป็นเกี่ยวข้องกับการใช้น้ำหรือน้ำเสียใช่ไหมคะ
แต่อันนี้เกมก็จะสอนให้รู้นะคะว่าเนี่ยเวลาเราอาบน้ำนะหนึ่งนาทีอะใช้น้ำตั้งเจ็ดลิตรนะคะคือทุกคนก็เลยระมัดระมัดระวังการอาบน้ำนะคะอย่านานเกินไปถ้าเราถ้าเราอาบน้ำนานเกินไป
อ่ะ
carbon footprint ของเราก็จะเยอะขึ้นนะคะอ่าเราไปถักต่อไปนะคะอ่าถ้าเกิดว่าเราได้ carbon footprint ที่มันน้อยกว่าเอ่อคนเอ่อทั่วไปนะคะเอ่อเกมเอ่อ Mister Bear ก็จะ happy นะคะเขาก็จะอ๋อโอเค good job ไป next next round ค่ะอ่าด่านต่อไปนะคะอ่าอันนี้ก็จะบอกนะคะว่าถ้าเราปล่อยเท่านี้เราสามารถชดเชยโดยปลูกต้นไม้เอ่อแล้วเอ่อสามารถเอ่อบริจาคที่องค์กรที่เป็นปลูกต้นไม้ได้เป็นราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็คำนวณราคาให้โอเคค่ะ
นี่ค่ะ
ไปนะคะด่านต่อไปเป็น
ค่ะ
waste water นะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเกมมาเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเกมก็คำนวณเอ่อน้ำเสียที่ใช้ในแต่ละวันให้แล้วนะคะเพราะว่าเราก็เอ่อมีเอ่อข้อมูลของอาบน้ำแล้วเนาะเกมเราก็คำนวณให้อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเลขอ่าอันนี้นะคะเอ่อก็บอกเอ่อเกมก็จะสอนนะคะว่าเวลาอาบน้ำนะคะก็ใช้น้ำน้ำประมาณเจ็ดลิตรแล้วเวลาเราใช้ห้องน้ำเนี่ยเวลากดชักโครกหนึ่งครั้งนะคะก็จะเป็นห้าลิตรนะคะ
ค่ะ
อ่าหรือว่าแบบใช้อาบน้ำเอ่อแปรงฟันอะไรแบบเนี้ยก็รวมๆแล้วว่าใช้ประมาณสองร้อยลิตรต่อเอ่อคนเลยนะคะซึ่งการใช้น้ำก็เยอะมากๆเลยนะคะก็อย่าใช้น้ำเยอะนะคะเวลาเปิดก๊อกน้ำก็อย่าเปิดทิ้งไว้นะคะค่ะ
โอเคค่ะต่อไปเลยค่ะ
อ่าอันนี้ก็น้อยน้อยเหมือนเดิมนะ
อ่า ค่ะในในขั้นตอนนี้นะคะคือถ้าหากว่า carbon footprint ของท่านใดอะค่ะไม่ได้ไม่ได้สูงกว่ามาตรฐานนะคะพี่หมีของเราก็จะ happy นะคะแต่ว่าหากท่านไหนได้พี่หมีโกรธแสดงว่าท่านปล่อยคาร์บอนมากกว่ามาตรฐานค่าเฉลี่ยของเรานะคะ
โอเคเดี๋ยวถัดต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเงินก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะในอ่าแต่ละด่านอ่ะต่อไปเป็นการเดินทางนะคะเอ่อเราก็เลือกเอ่อวิธีที่เดินทางไปเอ่อไปทำงานทุกวันได้เลยนะคะก็สมมติว่าอ่าวันนี้ใช้อะไรมา
ค่ะ ค่ะก็ให้ทุกท่านคิดในใจเนาะว่าเมื่อเช้าเราเดินทางมายังไงถึง
ใช่ว่า
Research Expo แล้วกันค่ะจะได้รู้ว่าวันนี้เนาะเราปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่ค่ะเดินทางมาด้วยวิธีการไหนมีระยะทางกี่กิโลเมตรนะคะอ่า อ่าเมื่อเช้านะคะ สมมุติว่าเราเดินทางมาโดยโดยรถยนต์ใช่ไหมคะ ระยะทางอยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตรเนาะดังนั้นการคำนวณของเราอะค่ะ ก็จะเห็น emission factor อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าสี่ เนาะของของการใช้รถยนต์นะ คูณ สอง ครั้ง สอง ครั้งที่นี้คือการเดินทางมาแล้วก็กลับบ้านของเราเนาะสุดท้ายปุ๊บ ผลรวมของเราอยู่ที่ สองจุดสามหนึ่ง กิโลคาร์บอนนะคะสำหรับการเดินทางค่ะอ่า
อันนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะลด carbon footprint อะเราก็สามารถใช้วิธีอื่นก็ได้นะคะ อย่างเช่นเอ่อใช้รถเมล์เอ่อหรือว่าขี่จักรยาน หรือว่าเดินทางไปเดินเดินนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อที่ทำงานไม่ไกลจากบ้าน มันก็จะสามารถช่วยลด carbon footprint ได้ด้วยค่ะค่ะต่อไปนะคะ
ค่ะก็จะเห็นว่าพี่หมีโกรธนะคะ
ค่ะ
แสดงว่าการเดินทางของเราอะค่ะ โดยใช้รถยนต์เนี่ยปล่อย emission สูงเนาะยิ่งระยะทางไกลก็ยิ่งมีการปล่อยเยอะมากขึ้นจากการใช้เชื้อเพลิงต่างๆ พี่หมีก็เลยโกรธเลยบอกว่า oh no นะคะ your emission is like too high เนาะอ่าคลิกแท็บต่อไปนะคะ
ค่ะแท็บต่อไปเงินก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ
อ่า
ถ้าเราโดนพี่หมีโกรธเงินก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
อืม
อ่าด่านต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับการรับประทานอาหารในชีวิตประจำวันของเราเนาะในที่นี้อะค่ะเราก็จะให้ทุกท่านนะคะเอ่อคิดว่าในในแต่ละวันของเราอะรับประทานอะไรเท่าไหร่บ้างเป็นการประมาณค่าคร่าวๆก็ได้ค่ะสำหรับสามมื้อเนาะ
ค่ะ อืมค่ะก็เป็น
ค่ะ อ่าวันนี้เราทานอะไรเอ่ยวันนี้เราทานเนื้อหมูใช่ไหมคะสามหน่วยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเนาะจะเห็นได้ว่าหน่วยที่เราคลิกแต่ละครั้งอะค่ะมันจะขึ้น pop-up มาว่าหนึ่งคลิกเนี่ยคือกี่หน่วยอย่างเช่นถ้าเป็นกาแฟหนึ่งคลิกคือหนึ่งแก้วอย่างเงี้ยน้ำหนึ่งคลิกก็คือหนึ่งแก้วเช่นกันค่ะอ่า
อ่า อ่าอันนี้อันนี้ทุกคนเอ่อกรอกตามความจริงนะคะ ถ้ากินเยอะก็กินตามความจริงนะคะ แล้วอันเนี้ยเป็นคาร์บอนอันนี้อันนี้ก็สำคัญนะคะ เราสามารถคัดหน้าหน้าจอไว้ได้เลย เพราะว่าอันนี้จะบอกว่าอาหารชนิดไหนมีการปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่ค่ะ
โอเคต่อไปนะคะอ่า
อันนี้นะคะเดี๋ยวเกมก็สอนให้รู้นะคะว่าเอ่อเวลากินอ่ะกินผักผลไม้อ่ะมันมีการปล่อยน้อยกว่าเพราะว่าผักผลไม้เนี่ยมีการปล่อยคาร์บอนน้อยกว่าเนื้อสัตว์ในกระบวนการผลิตขนส่งด้วยซึ่งถ้าเราอยากจะเอ่อน้อยก็กินผักผลไม้มากกว่าเนื้อสัตว์นะคะอืม
อันนี้ก็พี่หมีก็ happy นะคะเพราะว่าเราทาน
ไม่หรอ
ไม่เยอะมากการปล่อย emission จากการรับประทานอาหารของเราไม่เยอะมากนะคะโอเคต่อไปค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะ
ค่ะในแต่ละด่านเนาะก็จะมีการเอ่อเป็นผลรวมเนาะโชว์แสดงผลรวมว่าตอนนี้เราปล่อย carbon emission ไปเท่าไหร่แล้วนะคะแล้วก็มีการ convert เป็นตัวเงินอะไรอย่างเงี้ยที่เอ่อคิดมาจากการบริจาคเงินเพื่อปลูกต้นไม้หนึ่งต้นอะไรประมาณนี้ค่ะอ่ะ
ต่อไปก็เป็นเวลาการทำงานนะคะอ่าทุกคนก็สามารถกรอกได้เลย บางคนอาจจะทำงานมากกว่าเอ่อแปดชั่วโมง บางคนอาจจะทำงานน้อยกว่าแล้วแต่นะคะ ก็กดไปค่ะ
ค่ะก็เอ่อชั่วโมงในการทำงานในที่นี้เนาะเราก็จะคิดเกี่ยวข้องกับการใช้ไฟฟ้า ในระหว่างที่เราทำงาน เช่นการเปิดแอร์เปิดพัดลมเปิดไฟที่รวบรวมอยู่ ในแต่ละวันของเราค่ะ โดยที่เราก็ระบุแค่ชั่วโมงการทำงานของเราเนาะแล้วมันจะคำนวณให้อัตโนมัติเนาะในที่นี้ค่ะเรากรอกไปที่สิบชั่วโมงเนาะเราทำงานกันสิบชั่วโมงเลยนะคะอ่ะแล้วตอนนี้ค่า
ใช่ค่ะ
emission ของเราอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง กิโลคาร์บอนนะคะอ่าดูว่าพี่หมีเขาจะโกรธไหมคะอ่าเดี๋ยวมีทริปเนาะ
อ่าเกมก็ว่าถ้าก็ก็รู้นะคะว่าการทำงานจะควบคุมไม่ได้เนาะบางคนอาจจะต้องทำงานมากกว่าอยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรนะคะก็มีมีวิธีที่ทำให้อ่า save energy ก็อย่างเช่นเวลาใช้ปลั๊กอะไรอย่างเงี้ยก็ถอดปลั๊กไม่ต้องใช้ถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นไปได้อะก็ใช้อ่าแสงธรรมชาตินะคะมันจะดีกว่าค่ะ
เห็นไหมคะว่าเมื่อกี้เราทำงานสิบชั่วโมงเนาะแสดงว่าการทำงานของเราก็ consume เขาเรียกว่าอะไรไฟฟ้าเยอะอย่างเงี้ยยิ่งใช้ไฟฟ้าเยอะก็มียิ่งเอ่อยิ่งมีมลพิษเยอะเช่นกันพี่หมีก็เลยโกรธนะคะ
ทำงานเยอะก็ไม่ดีนะคะปล่อยคาร์บอนเยอะ
ค่ะแต่หากท่านไหนไม่เปิดแอร์ในการทำงานก็สามารถช่วยลดได้เช่นกันค่ะ
ก็เลย ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะ
ค่ะด่านต่อไปเลยค่ะก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับการทิ้งขยะเนาะค่ะ อันนี้ให้ทุกท่านนะคิดในใจเนาะว่าปกติแล้วอะค่ะเราทำให้มีการเกิดขยะ ในชีวิตประจำวันเราเยอะแค่ไหนคิดเป็นกี่กิโลบางท่านอาจจะซื้อของเยอะช้อปปิ้งเยอะเงี้ยขยะที่เกิดขึ้นในแต่ละวันของเราก็เยอะเนาะเมื่อกี้เราใส่ไปที่สามกิโลใช่ไหมคะเราจะเห็นว่าขยะที่เกิดขึ้นสามกิโลของเราเนี่ยคิดเป็นคาร์บอนอยู่ที่สองจุดสี่สองสี่กิโลซึ่งมันค่อนข้างเยอะมากอ่า ค่ะ
อันนี้นะคะก็เกมก็จะบอกนะว่าขยะเนี่ยมันไม่ใช่แค่เปลืองพื้นที่เก็บนะคะเอ่อเวลากำจัดขยะขนส่งขยะมันก็มีการปล่อยคาร์บอนด้วยก็เลยเนี่ยเราต้องผลิตขยะน้อยๆนะคะแล้วเวลาเวลาทิ้งขยะก็ต้องทิ้งให้มันถูกที่ด้วยนะคะเราจะได้รีไซเคิลได้ ค่ะ ค่ะ อ่า
โอเค
โอเคค่ะอ่ะก็ขยะเยอะไป
ค่ะก็จะเห็นว่า เราทิ้งขยะสามกิโลซึ่งมันมากกว่าคนปกตินะปกติเฉลี่ยแล้วหนึ่งคนหนึ่งกิโลต่อวันนะคะอ่าพี่มีก็เลยโกรธเลยใช่ไหมคะโอเคต่อไปค่ะ
อ่าอันดับสุดท้ายนะคะการนอนค่ะก็สามารถเลือกได้เลยนะคะว่าเราใช้เอ่อความเย็นแบบไหนนอนนะคะเอ่อแอร์หรือว่าพัดลม ค่ะ
หากท่านใดเปิดทั้งแอร์และพัดลมก็สามารถติ๊กได้ทั้งสองอันเลยนะคะแล้วคราวนี้ก็มาเลือกอีกทีว่าเราเปิด แอร์เนี่ยกี่ชั่วโมงเปิดพัดลมกี่ชั่วโมงสามารถคำนวณได้เลยค่ะในที่นี้เนาะเราติ๊กแอร์ใช่ไหมคะแล้วเราเอ่อ ใช้ไปกี่ชั่วโมงนะคะ หกชั่วโมงใช่ไหมคะอ่าเรามาดูกันว่าเราเปิดแอร์นอนหกชั่วโมงเนี่ยมีค่า
หกชั่วโมงต่อคืน
emission เท่าไหร่คะ
อืม เนี่ยเอ่อปกตินะคะการถ้าเราใช้แอร์อะปล่อยคาร์บอนเยอะกว่าอยู่แล้วเอ่อเทียบกับการใช้พัดลมนะคะก็เอ่อก็เลยแบบถ้าเป็นไปได้วันไหนที่ไม่ร้อนมากก็เปิดพัดลมหรือว่าไม่เปิดเลยก็ได้แต่แต่ประเทศไทยก็ร้อน
อืม
<laughs> ก็เลยอาจจะต้องเปิดเปิดแอร์แต่อาจจะแบบเปิดเป็นแบบตั้งโหมดแบบ sleep ก็ได้ค่ะก็เวลาเรานอนก็ก็เขาก็จะอยู่
เป็นโหมด eco friendly ใช่ไหมคะที่แบบประหยัดไฟอะไรงี้เนาะค่ะ
eco friendly โอเค
โอเคนะคะ
อ่าอันนี้ก็ อ่า
อ่าอันนี้จะเป็นตัวผลทั้งหมดนะคะรวมว่าในแต่กิจกิจกรรม ในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะมีการปล่อยค่าคาร์บอนเท่าไหร่เนาะโดยจะเห็นได้ว่านะคะการอาบน้ำของเราเนี่ยปล่อยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง กิโลเนาะส่วนน้ำเสียที่เกิดขึ้นจากการอาบน้ำของเราคิดเป็นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า ใช่ไหมคะแล้วก็การเดินทางเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสามหนึ่ง เนาะ ส่วน ปริมาณการรับประทานอาหารเนาะทำให้เกิดค่า emission อยู่ที่ สองจุดหกสี่เก้า เนาะแล้วก็การทำงานอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งศูนย์ ส่วนการจัดการแบบทิ้งขยะของเราก็มี emission ออกมาอยู่ที่ สองจุดสี่สองสี่ แล้วก็การใช้ไฟตอนนอนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะคะ อันนี้ มีใครพอจะตอบได้ไหมคะว่ากิจกรรมไหนทำให้เกิดคาร์บอนมากที่สุดในชีวิตประจำวันของเราคะ บางท่านอาจจะมองว่าเป็น transport หรือบางท่านอาจจะมองว่าเป็นการรับประทานอาหารเนาะอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านนะท่านไหนทานเยอะอาจจะมีค่า emission ที่แบบเป็น hotspot อยู่ที่อาหารก็ได้แต่ว่าท่านไหนขับรถเยอะเนาะเดินทางบ่อยๆทุกวันอย่างเงี้ย hotspot ของเราอาจจะอยู่ที่ transportation ก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเกมนี้จะเป็นตัวที่แบบช่วยสะท้อนเนาะว่าพฤติกรรมของเราอะจุดไหนเราควรจะต้องมีการลด จุดไหนที่เราควรจะต้องเอ่อ เขาเรียกปรับปรุงหรือแบบพยายามหลีกเลี่ยงเนาะไม่ให้เกิดผลกระทบต่างๆขึ้นมาค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะขอขอถามหน่อยนะคะที่ผู้เข้าร่วมทำแล้วมีใครได้ต่ำกว่าแปดไหมคะ มีใครได้ต่ำกว่าแปดได้ต่ำกว่าแปดเหรอคะโอ้เพราะว่าปีที่
แสดงว่า เป็นบุคคลที่รักโลกมากนะคะที่จะปล่อยมลพิษน้อยที่สุดในห้องนี้อะค่ะมีมีใครได้ได้มากกว่าสิบไหมคะมีใครได้มากกว่าสิบไหมคะ อ่าไม่มีนะคะ
อ๋อ
โอเคงั้น
แปดได้แปดเหรอ
ได้แปดได้สิบได้มากกว่าสิบอ๋อไม่ทราบว่ากิจกรรมอะไรคะที่ทำให้ <laughs> สูง อาหารโอ้ทานเยอะใช่ไหมคะอ๋อแสดงว่าชอบกินพวกเนื้อสัตว์หมูกระทะอย่างนี้แน่เลยใช่ไหมคะอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะคะว่า
อาอ๋อ
จะเป็นยังไงต่อเนาะ
ค่ะอันนี้อันนี้ก็ ปล่อยปะ โดนโอ้ยปล่อยโดนปล่อยนะคะ
โอเคปล่อยอ่ะแสดงว่า
น้อย
เมื่อกี้เนาะจากการที่เรากรอกข้อมูลทั้งหมดน่ะการปล่อย emission อยู่ที่สิบกิโลกรัมต่อวันถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอ่ะ แล้วหลังจากนี้ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแต่เราก็จะเห็นว่าเราสามารถช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อนได้ยังไงได้บ้างเนาะจาก hotspot ต่างๆที่เราเล่นในเกมนะคะโอเค อ่าพี่หมีก็ยิ้มนะคะแล้วก็
happy นะคะโดนปล่อยออกมาจากเกมนะคะ โอเคค่ะนี่ก็จบเกมแล้วนะคะอ่าก็สแกนอ่าสแกนหน้าจอไว้ได้ใช่ไหมคะแต่ไปเล่นทีหลังก็ได้นะให้ให้แบบน้องๆที่บ้านเล่นก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตั้งเกม
Premium Beat dot com.